แดงได้ขึ้นแดงได้ขึ้น มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินเนี่ยนะตำหมึกลาว เบิ่งได้อพี่น้อง โอ้ อีก โอ้ โอ้ โอ้
อ่า ได้เลยได้สามดอก
กับสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็เป็นมื้อว่างๆได้บ่ได้กุนมันต้น แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งงานเทศกาลบุญช่วงเฮือของเมืองนอง เมืองของบ่าวลิดและพี่น้องว่า คนจะหลายส่ำใดแล้วก็ตอนนี้ฮอดเมืองนองแล้วได้พี่น้องเอ้ย นี่
ห้าแปด
มากับบ่าวไทยนี่ บ่าวเบย
สบายดีเด้อ สบายดีคือเก่า
<laughs> อยู่ในซองนะ
ซองกะบ่เบยคนทำมาหากินแต่ว่าช่วงนี้อะนะ
ยังดำเนินดิ ปะเลย
บ่ได้ปะแต่ว่าข้าวเวียกหลายเลยแต่เดี๋ยวนี้ก็
บ่ได้ปะเนาะ โอ้
พาเมียไปแล้วเมียก็ไปพุ่น
ใช้เมียนะ
เมียไป ไปนำกันก็อายเขา
เอออายเขาอีกเห็นว่าพี่น้อง ตอนนี้ยังฝากรถอยู่เลยเนาะ เบิ่งปีเท่าไรก็
สิบพัน
สิบพันกีบ เทียบเงินบาทเท่าไรสิบพันกีบเลยนะจากบาท
พันกีบ ก็ได้สามบาทบ่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเนาะ
ยี่สิบบาทสิบพันกีบค่าฝากรถพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินเนี่ยนะตำหมึกลาว ป้อก็เจ้าฝากรถอยู่นะ แสดงว่าคนหลายเลยนะทางลุ่มนะ ทางน้ำเสพ แล้วก็สิพาบ่าวเบย ไปเลาะเบิ่งว่าคนจะหลายส่ำใดม่วนหรือบ่ม่วนมื้อนี้นะ
ไปบ่
ไป
นี่แหละเมืองนอง
<laughs> บ่คือบ่คือในไทยเนาะ
เมืองนองนี่ก็ซ้ำแบบ อันนั้นอยู่ตำบลแถว
ตำบล
เอราวัณนู่น
<laughs> แต่ว่าข้อยยังบ่ได้ไปไทยเทื่อ โอ้ยจะได้มีโอกาสมื้อหน้าจะได้ไปแน่นอน
นี่คือเดือดเดือด
เขาให้แต่ย่างรถนะห้ามเข้าได้พี่น้อง นี่ เชือก กันไว้ บอนลำเซพุ่นแหละเขาเจ้าช่วงเหือนะ แต่ว่ามื้อนี้นี่ แดดสุดจัดเลย แต่ว่าใครดอกแดดกับบ่ได้กดมัน <laughs> บ่ได้ขุดมัน พักได้แต่มื้อนี้แหละมื้ออื่นบางเทื่อก็ เริ่มอีกก็บ่ฮู้นำพี่น้องนี่แหละแต่ว่ามื้อนี้เขาจะว่าพักก่อนก็เลยเฮาก็ พาพี่น้องไปเลาะเบิ่ง สถานที่เทศกาล การช่วงเหือของเมืองนองพี่น้องว่า ม่วนหรือบ่ม่วนไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
เออลงลงทะเบียนซิมเลย แล้วตายซิมเป็นเงาละ
โอ้นี่เป็นร้านเสื้อผ้า ซื้อแม่เสือเบ้ยเบ้ยซื้อแม่เสือนะซื้อให้เมียนำมีแต่เสือคนน่ะบ่ค่อยได้หลายปานใดบ่คือกลางคืนหลายกว่า
ติดตามชมติดตามเชียร์ให้ได้ครับพี่น้องเด้ออ่าเทพธิดาบ้าน้อยอ่าดับเรือเข้ามาสู่ตะพัง
กินหอมอาหารเขายังบ่ทันได้ช่วงเลยลงไปเบิ่งกับเจ้าช่วงแล้วหรือบ่แต่ว่าปู๊ดแดดมื้อนี้เขาเจ้าเริ่มลงช่วงแล้วอ๋อคนเสียก็หลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเหมาะกับแดดแห้งเลยเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ก็โคตรแดดพี่น้องเรือลำนั้นสองลำขึ้นไปก่อนเลยขึ้นแล้วขึ้นแล้วสีฟ้าขึ้นแล้วขึ้นไปน้ำแดงแดงขึ้นไปก่อนมาแล้ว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 เบิ่งใกล้ๆเอาเคี้ยวได้แล้วเคี้ยวได้แล้วไปเบิ่งข้างล่างเอา
ซี
คนหลายเลยพี่น้องเฮ็ดแดงได้ขึ้นแดงได้ขึ้นมาดิแดงได้ขึ้น แดงได้ขึ้นแดงได้ขึ้น เฮ็ด แดงได้ขึ้นแดงได้ขึ้น เฮ็ดแดงชนะแล้วมาดิเสื้อเขียวเหือแดง
โอ้ยเสปานั้น นั่นปานี่ชนะ เออเสเสปานี่
แล้ว แดงชนะเฮือแดงชนะ ก็มาเสียดิ ไปเอาไปเอาไป
การกรรมการผ่า การ
โอ้ ไปทีนี้ คนเต็มเลย พอแล้ว เสียน้อยเดียว เพราะว่าแดดแห้งนี่เลย ไปหานั่งแบบกินต่ำกินอาหารแบบเจ้าขายตามทางไปลองชิมอาหาร ไปลองชิมอาหารลองเบิ่งก่อน อ่ะบัดนี้ หาบาเบอร์ลองซัดบักป้งก่อน
บ่เคย
เฮ็ดให้ได้เลย
เฮ้ยเจียบดอก
เท่าไรก็ สามดอกสิบพัน สามดอกนี่ยี่สิบบาทเงินไทย ลองดู จะลองก่อน เบิ่งได้พี่น้อง โอ้ อีก โอ้ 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 โอ้เก่งหลายเก่งหลายเก่งหลายเอาอีกเอา
เอาอีกบ่
เอาอีกเข้าใจให้ <laughs> โอ้ตัวเก่งเลยพี่น้องฮ่านเสียแล้ว
เจียแล้วดอกหนึ่ง
<laughs> เสียแล้ว
เจียแล้วเจียแล้ว
เสียดอกหนึงเลย ฮ่าน มาสิลองเอาจับกล้องให้ สิลองเบิ่ง แต่เกิดมา สามเทื่อนี่แหละ ห้า
ได้เลยได้สามดอก
ห้าสี่
<laughs> เอ๊
เสียแต้มเสียแต้ม
เสียแต้มเอ้า ดอกหนึ่งได้สี่
เท่าไหร สามสิบ สามสิบพัน สามสิบพันจากบาทก่อน
อ่าสำหรับเรือยิงกันเด้อครับ
ได้ช่องช่องของที่
เนาะ คือว่าลงเรือมาพักผ่อน
เลือกเลือกไหม เอาตัวไหน
เขา ประมาณ
เลือกโลด
สามบาท
เอาสองอัน
หนึ่งบาทหนึ่ง เอ็ดสองอัน
เช็คบาทหนึ่ง ไป ได้แต่ช่องขวด <laughs> สามสิบพันกีบได้ช่องขวด ไปไปไป คนร้ายพอสมควร แต่ว่ากลางคืนร้ายกว่าเขาเจ้าอ่ะ พาหลานสายไปเลือกเครื่องเลย อ๋อเป็นหานเสื้อผ้าเบิดเท่านี้
อ่านดงเยอะเลยเครื่องเชื่อปะ เล่นใจเด้อ
แดดเลย บัดนี้หาอาหารกินก่อน เลาะพักกันเมื่อยแล้ว กินยัง
หนึ่งตัวจ๋าตั้งเลย
อ้าว สั่งไหม
จ๋า
<laughs> โอ้เนี่ยสิกินพี่น้อง <laughs> มีตำยังไงเอ่ย มีตำยังไง
มีตำกุ้งตำปลาหมึก
ตำกุ้งตำปลาหมึก มีตำกุ้งตำปลาหมึก <laughs>
ขายดีเทน้ำเทท่า
เลือกไหม โอ้นี่ปูกระปูทะเลนี่ ปลาหมึก มีตีนไก่พ่อ สั่งไหมเอายัง
ช่วยจ่า
<laughs> โอ้โหสิกินเลยพี่น้องเอ้ยจักสิกินยัง เอ้ย ตำปลาหมึกจานเท่าไหร่
หกสิบบ่ได้เขียนใส่ลืม
<laughs> จานหนึ่งหกสิบพัน
จาน
ไป เข้าไปนั่งในโต๊ะ เอา เอาตำหมึกเด้อ เอาก็ได้สั่งอาหารแล้วสั่งตำปลาหมึก
เจ้าพ่อสุวรรณวานี่เป็นเรือเบอร์หกก็อยู่วัง เทพธิดาวังน้อยเรือเบอร์ห้าอยู่ฝั่งเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อคนหลายเลย
เส้นนักกีฬาทั้งสองทีม
ห่านขายดี
ขึ้นไปสู่จุดเทียบปล่อยเนาะ
คนหลายนะ โอ้เลือกวันนั่งคักเนาะ มาแล้วนี่ นี่คือตำตำหมึก <laughs> แต่ว่ายังอีกคงหนึ่ง สั่งยังกินดิ สั่งยังกินดิ
ตำกุ้ง
ตำกุ้งตำกุ้งแน่ ตำกุ้งนี่ก็ตำหมึก เป็นแบบของทะเลอะไรพี่น้อง ขอจานด้วยดู
จามไปเอาจามจาม
จานจานถ้วย ถ้วย
จามเอ็นเหรอเม็ดจามกี่ห้อง
ถ้วยน้อยถ้วยน้อยมันจาม แต่งานแกบก็จะกินจามจามก็เออ
จามเอาเอาเอาจาม
ไอจานแกบบานๆเฮา
เอ็ดกี้เอ็ด เอ็ดเตาพันเนาะ
คือจะแซ่บชิมก่อน
จามเอ็นเอ็ดเตา เจระยะเน่หรือแต่มีระยะ
พอกินอยู่นะแซ่บ
นี่นี่เลย เน่ท่า
ทางนั้นพากันช่วงเหือ มื้อนี้ช่วงมือเลยมื้อนี้เป็นมือสุดท้ายแหละเอ้ยบ่แม่นมือสุดท้ายมื้อนี้เป็นมือ มือกลาง
เจระยะเน่หรือแต่ใจหอบ
มือเปิดงานเลยมื้อนี้
เตตูมันเน่เต
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินนั่นน่ะตำหมึกลาว
แต่ความเป็นป่าภาษา เป็นว่าจะได้อาสนะการคุกกันเนาะ เดี๋ยวนี้กันเลยทั้งอ่า แน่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  อันนั้นคือว่าเจ้าพ่อสุวรรณวานี่ อาจจะได้สิ่งชนะเลิศ เออ ใช้ดีแล้วก็ได้สิ่งที่สาม อ่าได้ข่าวมาเลยว่าตอนนี้ขึ้นเรือพักผ่อน กินข้าวเที่ยงสักวันมาสั่ง เจ้า พอสมัครมาสิบครับ สิ่งอะไรเนี่ย ขับแรงบ่อาจารย์ขับแรงบ่ พักผ่อนชั่วโมงเพื่อบ้านแล้ว เจ้าเจ้า อันนั้นแก้เชื่อ แม่บ้านเป็นนอกระยะเป็นว่าคันคอยได้ที่หนึ่งทั้งยิ่งทั้งชายขอชินอนน้ำเจ้า อันนั้นอันนั้นอยู่เมืองนอกเราไม่ได้นอนน้ำดอกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางเราเป็นต้องได้หัวใจเนาะถูกอกถูกใจก็ได้ที่งานบ้านอยู่ได้สุขเด้อ ปีสองพันสามเนาะก็คือบริษัทกัวซ่าประจำส่วนสามล้านกีบบริษัทไอ้หัว สองล้านกีบบริษัท
คนเริ่มมาหลายแล้วแล้วพี่น้อง
แปะมันต้นห้าล้านกีบ
ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้ว
สองแสนกีบ
เวลาสิบเอ็ดโมงกว่าๆคนเริ่มเขาเจ้ามาหลายกันแล้ว
หนึ่งแสนกีบหันขาย แสนหนึ่งแสนกีบหกหมื่นหนึ่งแสนกีบจุดชุมตั้งหลายกันได้สองแสนกีบ มุกตุงลำ สี่แสนกีบ
ตำยังไงตำกุ้ง ตำกุ้งพี่น้อง ตำมันนะมึกเบิดเลยนะ เบิดแล้วมาเบิดเฮ็ดปะอันน่ะตำมึก กินเก่ง เมาแต่ในผู้สาวเนาะ <laughs> สายตานะพอดี เอาหยอก
มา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 
หยอกหยอกพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ย กินตำกุ้งนี่นะ มักมะเขือดิ มะเขือแซ่บ แซ่บนะ เฮาก็ได้กินอาหารกินตำ แล้ว โอ้ทั้งหมดน่ะพอดีแสนสี่สิบพันเทียบเงินบาทประมาณ สองร้อยกว่าบาท ประมาณนั้นแหละ ตอนนี้พากันยางออกแล้ว อ๋อคนลายเลย จะไปทางไหนนะเมื่อไร
ข้ามมาฉาก
เหลือเครื่องอีก ถ้าลานชายเลิกเครื่องก่อนแล้วก็สิพากันกลับเลยพี่น้อง
สี่สิบพันเด้อเลเด้อเลเด้อ เลเด้อเลเด้อสิบกีฬา และสามเลย เองเลยเดียว
ออกนอกแล้วเนาะบัดนี้ แต่เฮาก็ได้ย่างออกฮอดบอนเฮาฝากรถแล้วเอาเลย รถล่มแล้วซั่นน่ะ ใช้รถเฮานะ ปอเขาอยู่ไปไหนแล้วรถนะ <laughs> ข้าก็ได้กลับเลย ตอนนี้น่ะเดินทางกลับแล้วพี่น้อง เส้นทางเมื่อบ้าน โอ้ขี้ฝุ่น ป้าเขาจะเอาไปเล่นบุญนะพี่น้องเลย ชนบทลาว ช่วงนี้อาจจะเงียบหน่อยนึงเพราะว่าเขาเจ้าเบิดอะไร ไปกดมันมาแล้ว เอาบัดนี้ก็ได้เมื่อฮอดบ้านฮอดซอกแล้วพี่น้อง คือเท่แหละการเลาะมื้อนี้ คนก็หลายพอสมควร แต่คลิปวิดีโอนี้พี่น้องก็จะฝากสั้นๆเท่านี้ไว้ก่อนนะครับ ติดตามรับชมคลิปต่อไป ลาไปก่อนบ๊ายบาย